นางโจร
ยามนี้ข้ารู้สึกดีนะ
ออกไม่รอเลย
เสร็จจากศึกสงครามได้พักผ่อน
ทำไมมึงไม่ดูเล่า
กูไม่ได้ยินอะไรกูไม่รู้ว่าใครออกตอนไหน
เอามึงก็คอยสังเกตดูสิ
เดี๋ยวถ้าเกิดว่าเขาออกกันแล้วแกไม่ออกเนี่ยเดี๋ยวหักค่าตัวนะ
เอ้ยหักไม่ได้แล้ว
เกิน
สบายใจพระองค์ท่าน
เกิน เกิน
เออ
กลับเพราะว่า
จะกลับทำไมเรา
กลับเพราะ ไม่เอากลับเพราะที่ผายดูที่ทหารลำบึกของนั้นเลย กลับเพราะ
ท่องให้แม่นท่องให้แม่นไม่ต้องกลัวมากับพี่เพียงแค่เองใช้คาถาเดี๋ยวดีไม่ดีหลอกทั้งเมือง
รีบมานะ
รอตรงนี้ก่อน
เออ
เดี๋ยวพี่ขึ้นไปกราบทูลก่อน
น่ากลัวตั้งนั้นเลยตายแล้ว
ทรงโปรดอาจจะโทษไปพ้นเกล้ากระหม่อมสิงห์คำลนมาขึ้นเฝ้าพระองค์ท่านแล้วพระเจ้าค่ะ
ไปไหน
โอ้ยความมีดเลย
น่ากลัวจริงๆวะ
มาทำไม
เอาละวะ
ชะลอยว่าเจ้าไม่คิดไม่ลาบใช่ไหม
เกี่ยวกูนะ
ขอพระองค์ ทรงให้อภัยในครั้งนั้นแต่การที่เกล้ากระหม่อมมาในครั้งนี้เกล้ากระหม่อมยอมสิโลลาภให้กับพระองค์ท่านแล้วไม่คิดจะเหิมเกริมกับพระองค์ท่านอีกยอมถวายชีวิตเป็นทาสรับใช้พระองค์ท่านหากมันเกล้ากระหม่อมจะตายจริงๆเกล้ากระหม่อมไม่กลัวหรอกแต่เกล้ากระหม่อมห่
แล้วมาทำไม
วงแค่น้องสาวชีวิตน้องสาวคนเดียวหวังอยากจะพาชีวิตน้องสาวมาฝากเป็นข้าราชบริพารพระองค์ท่านก่อนที่เกล้ากระหม่อมจะ
พ ระองค์
อยากจะพาน้องสาวมาขึ้นเฝ้าข้า
ตาย พระเจ้าค่ะ
พระองค์
ทำไม
ขอเวลาสักครู่สิ
ทำไม
ทำไม
ลืมสั่งนางสนมขุนข้าวหมาป่ะ
ทำไมอ่ะ
ทำไมวะ
วิ่งให้ล่นหน้าเมืองไปหมดนะ
ใช่เหรอ
ไม่ใช่หมา
ใครอะ
น้องสาวกู
น้องมึงขอกราบทูลต่อ
สิงห์คำรน
จะ นำมาฝากถวายเป็นข้าราชบริพารของพระองค์ท่านนะพระเจ้าข้าและ
อยากจะพาน้องสาวมาขึ้นเฝ้าข้า
พระเจ้าข้า
ก็ได้ แต่เจ้าไปบอกกับน้องสาวของเจ้า ถ้าหากแม้ว่ามันไม่กลัวตายก็ขึ้นเฝ้าข้าเทวฤทธิ์
พระเจ้าค่ะ
ไป ไอชาติเป็นหลักเป็นฐานถ้าคนไอชิบหาย
อะไร
ขานเป็นอะไรเลย
ต่อหน้าบึ ต่อหน้าพระองค์ท่าน
ทำไม
ก็ต้องคลาในครับ
โอเค
ไม่รู้เรื่องอะไรเลย
มาสักทีวะ
แหลม
มาไม่มา
แหลมจะโอ้ย
ว่ากูก็ใจหายสิ
มึงก็พาเขาขวัญอ่อนไปตามไปด้วย
โอ้
พี่ขึ้นเฝ้าพระองค์ท่านแล้ว พระองค์ท่านอยากจะเห็นเองขึ้นเฝ้าได้เลย
จริงไหมล่ะ
พาเขาไว้
เขาใคร
ท่องเขาไว้
ได้
ท่องเขาไว้ โอ้โห
แหมมึงนี่ถนัดจริงๆไอ้เรื่อง คนส้นตีน หม่อมฉันจันเรม กราบแทบพระบาท เพคะ
มาแล้วเหรอ แสดงว่าไม่กลัวเรา ถ้าเช่นนั้น ก็จงเตรียมตัวตายเถิด
เอาคอยเอาไปทำผีไม่หักที่ผีฟันไม่จุกแต่
อ้าว เป็นอะไร
พระองค์
เป็นอะไรหนู ตายเฮีย
พงดาบ ต้องกลับสะดุด เห็นที่ต้องหยุด ยับยั้ง
กราบพระบาทเพคะ
ต้องยืนคะเน เสน่ห์ของนาง ทั้งสวยทุกอย่างหนักหนา พระหวังอำนาจพี่ข้าตัวน้อง แต่กลับ มาต้องมนตราง
เอาอันนี้ลำเหรอเนี่ย
ลำเด็ก
นึกว่ายกขาหน้า
ควรต้องตี
โอ้ ไอ้นั่นก็มองเห็นน้องกู ไม่ใช่คนอยู่กันแหละ
คุณจะไปรู้
น้องกูนี่คน
คนบ้าอะไรแขนสั้น
เพราะเธอ
มึงสู้เขาเอาเลยกูไม่ห้ามหรอกเอาเลยเต็มที่กูไม่ห้ามเต็มที่
ตามไม่เป็นอะไรอะ
ไอ้ชิบหาย
ไม่ห้ามวันนี้ไม่ห้าม
ไม่เป็นอะไรเนี่ย
ไม่เป็นอะไรหรอกมัน
ใจกู
เอ้า
เนี่ยเป็นอะไร
ไอ้ตามเดี๋ยวก่อนกูไม่รู้ว่าจะฟังเสียงอีนี่หรือฟังเสียงทางนู้นเลย
ฮะ ไม่เป็นไรนะครับ
ยังไงเนี่ย
กรรมการวัดนะครับอย่าหาว่าลิเกงั้นอย่างนี้นะครับ
หันลำโพงไปที่อื่น
หันลำโพงไปลึบไม่งั้นก็เบาเสียงให้ผมสักนิดนะครับ
โน่นหัน
ไม่งั้นพรุ่งนี้เล่นไม่ได้นะฮะ
ให้เขาหันไปทางวัดท่าอู่โน่น
โอ้ยพรุ่งนี้กูไม่เล่นเลยนะ
ทำไมอ่ะ
เสียงไม่มีไงวันนี้เสียงแห้ง
ตามถ้าเสียงเขาหันมาทางนี้เราก็หันเวทีแบบโน้นนี่
อีกทีพี่
โอ้ยไม่เอากูขี้เกียจลื้อ
แค่เบาเสียงให้ก็พอแล้วครับ
เพราะไทย เสน่ห์ เร่กล
เสียงดี
สมองคิดค้น ของคลัง ให้เจ้าลงไหล ทำได้ทุกอย่างใครจะทิ้งทาง ทั่วทาง คาถาบทนี้ เขาดีแน่ๆจุกแตก
ทางงูนชิบหายไปจากกู
ที่แม่ ให้มา แสดงว่าแกไม่ได้ดูลิเก
แปะ ดูกูทุกวัด
แกน่าจะมาดูลิเกมั้งเนี่ย
ดูกูทุกวัดเลยมั้ง
พรุ่งนี้กูไม่เป็นนะนางเอกลูกกูบอกก่อน
อุ้ย
แลไม่ได้เสียงแห้ง จิบหายเจ็บคอมาแล้วเนี่ย น่าเจอเครื่องเสียงตะโชย
ใครวะ
อ้าวเราอีพาไง
กูไม่รู้จัก
ลิเกรุ่นหลัง ถวายบังคมด้วยเพคะ
ทำไมน่ารักขนาดนี้ สตรีภายในเมืองไม่มีเช่นนี้เลย
แรม กันแรม
ฮะ
ไป
ไปไหน
เมื่อพระองค์ท่านไม่ต้องการ
ไปไหน ไปไหนอ่ะ
กลับซ่อง
ฮะ
เรากลับซ่อง
ช้าก่อน
เดี๋ยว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 ที่ค่อยๆโอ้โห
ช้าก่อน
ไหนมึงอย่าอย่างนี้
ชิบหายนี่ต่ำยังไงกูเพิดเลยแล้วเนี่ย ไอ้ทิศ
ไม่
กลับซ่องเลยเหรอ
ก็ต้องกลับซ่องที่เขาไม่ต้องการเนี่ย
กูถามมันจริงเหอะ
ไม่
ที่พามาเมืองฉันเนี่ยไม่มีใครเอาแล้วเหรอประเทศท่านนะ
มึงคิด
อ่ะ
มึงคิดมึงหมายความว่าไงเนี่ย
อย่าหาว่าเนื้อกันอย่างนี้เลยมันไลฟ์สดเรื่อยเลยอะจะพูดมันก็ไม่ได้มันจะหยาบคายอะ
ที่มึงตั้งใจจะพูดมันคืออะไร
กะหรี่รุ่นนี้ยังมีแขกออฟอีกเหรอ
ไอ้ตาม
อะไร
แขกกูเยอะแต่ก่อนนี้กูพักผ่อน
อุ้ยรูปร่างอย่างมึงใครเขาจะเอา
อ้าวไอ้ที่ผายมึงไม่รู้ไงน่ะ
ทำไมอะ
ทั้งอุทัยของกูทั้งนั้น
โอ้โหผัวมึงหมดเลย
เออ
เสียใจกูรอดอยู่คนเดียว
พระเอกลิเกน่ะทั้งอุทัยเลยกูไม่กินอยู่อย่างเดียวโจ๊ก
โจ๊กไม่กิน
เออ
กูถึงว่าขมสันไม่รอดอีเหี้ยนี่
ไอ้ทิพย์
มึงอย่าไปยุ่งกับเขา
สันดาน ผมสันไม่ไหวแล้ว
ช้าก่อน ข้าอยากจะรู้นะ สตรีนางนี้คือใครกัน
คือน้องสาวของเกล้ากระหม่อมพระเจ้าค่ะ
น้องสาวเหรอ
จันแรมคือนามเขา
จันแรมเหรอ
เพคะ
ท่านสิงห์คำรน ได้ยินเราไหม
ก็พอได้ยินต้องพยายามป้องหูฟังเอา
ท่านสิงห์คำรน
ต้องใช้เอียบ
พระเจ้าค่ะ
หากแม้นว่าข้าพเจ้าเทวริต้องการสิ่งใด อยากจะขอกับท่านท่านจะให้เราได้ไหม
เว้นไว้แต่ดาวกับเดือยพระเจ้าค่ะ
เดือนนี่หายเรียกเดือย
เสียงมันดัง
กู
สมองไม่ไปเลย
รำคาญลิเกตัวนี้วะ
แต่กูรำคาญ
เจ้าให้เราได้หมดใช่ไหม
พระเจ้าค่ะ
นั้น สิ่งที่เราต้องการ นั่นก็คือ ขอจันแรมน้องสาวของท่าน
แรม พระองค์ท่านเทวฤทธิ์ มึงได้ยินเลยใช่ไหม เขาจะขอเองไปเป็นเมียเขาอีกองนึง เฮ้ย ไม่อะไรไม่อะไร
ไม่ปฏิเสธ ขอเดชะพระองค์ท่านเพคะ
บอกไปเลย
หม่อมฉันไม่ขัดความประสงค์ของพระองค์ที่จะนำหม่อมฉันเข้าไปในเมืองของพระองค์
เจ้ายินดีใช่ไหม
แต่มาดแม้นหม่อมฉันขอข้อแม้สักสองข้อเพคะ
มีสิ่งใดกันที่เจ้าต้องการจากเรา
หม่อมฉันต้องการอยู่กับพระองค์โดยที่ไม่ให้มีไออีคนใดรบกวนเลยเพคะ3 เดือนห้ามไออีผู้ใดก็แล้วแต่ขึ้นเฝ้าข้อที่หนึ่งเพคะ ส่วนข้อที่สอง ยามที่หม่อมฉันย่างเท้าเข้าสู่เขตพระนครห้ามไออีคนใดก็แล้วแต่ไม่ว่าศักดินาจะเป็นใครเรียกหม่อมฉันว่านางโจรเพคะ ถ้าหากว่าไออีผู้นั้นมันเรียกหม่อมฉันว่านางโจรให้มีโทษถึงประหารชีวิตได้ไหมเพคะ
ได้สิ หากแม้เป็นความต้องการของเจ้า ข้าพเจ้าก็จะให้ ทหารทุกคนฟังคำสั่งของข้าเทวริให้ดี
อายาคา
บัดเดี๋ยวนี้
ว่า
ข้าพเจ้าจะกำหนดเวลา3 เดือน
อ่ะฮะ
ห้ามไอ้อีผู้ใดขึ้นเฝ้าข้าพเจ้า เทวฤทธิ์ หากแม้น มันมีผู้ใด ฝ่าฝืนคำสั่งของข้าพเจ้าเทวฤทธิ์ ข้าพเจ้าจะสั่งลงโทษ แล้วอีกประการหนึ่ง
ว่า
ห้ามเรียกมเหสีของข้า
อ่ะฮะ
จันแรมว่านางโจร หากแม้ว่าใครเอ่ยคำนี้ข้าจะตัดหัวมัน
รับทราบ
พระองค์
เอาแล้ววะ
ว่าที่พี่เมียเจ้า
ไอ้จรใจต่ำไรความเมตตาร้ายจริง นายนา นั่ง แต่
เฮ้ย
ทำไมทำไมทำไม
หยาบคายไหมเนี่ย
แล้วไงอ่ะ
หยาบคายไง
มาจากกี้เนี่ย
ทำไมอ่ะ
มันด่ากูอะ
ด่าว่าอะไรอ่ะ
มาออกคน
ด่าอะไรมึงด่าอะไร
หน้าหนังแตก
ไม่รู้ไง หนังตะโพนหนังเปิงเนี่ยเวลาตีแรงๆหน้ามันก็แตกไงโถไอ้หน้าแตก
โอ้ว่ามึงนะชัดกว่ามันอีกนะ
แตก
แต่กอไก่นะ
เออแตกพ่อ
ตอแอกกอแตก
มึงเรียนโรงเรียนอะไร
กอไก่กอไก่ไม่ใช่ดอเด็ก
เออ
ถ้าดอเด็กก็น่าไอ้ดุน
กูไม่เกี่ยว
ไอ้จรใจต่ำไรความเมตตาร้ายจริงนายนา หนังแตก
ร้าย จริงนะไอ้ห่าจนหน้ากูแหก
ก็กูหวนตีนเหลือแดกกูจึงด่า
เฮ้ย <laughs> มึงย่อมรู้แก่ใจของมึงดี ว่ากูตอนนี้หน้าที่คืออะไร ทำดีกับพี่เขาไว้ไอ้น้องเอ๋ย วันข้างหน้าพี่อาจจะเห็นคุณงามความดีของเองเดี๋ยวจะรับเองมาเป็นว่าที่คนขัดรองเท้าให้พี่ก็ได้
สิงห์คำลน
พักก่อน เดี๋ยวเจอกัน
นี่เทวฤทธิ์ มาลืมอิสราทอดทิ้งองค์พระกาวลี
อ้าว เดี๋ยวกูรับตังค์
โถ ไอคนกลางละมาช่างโซกี
ขอบคุณนะครับ
เราก็จะละไม่หนี
ชอหีบทอง
หลบหน้า ลงมนร้อยเล่ องค์เทวฤทธิ์
ต้องไปกราบทูลองค์อิสรา
ไปเถอะ
ไป ขอบคุณนะครับชอหีบทองอุทัยธานี ชมกันต่อครับพี่น้องเหตุผลต้นปลายจะเป็นเช่นไร